ไม่ได้อาจารย์นี่ก็ได้นึ่งข้าว
โอ้โห
ก่อฟืนไง
โอ้โหดูสะพานเนี่ยมันยาวขนาดไหนนู่น
ยาวมาก นะเส้นทางอ่ะ ถ้ามันไม่ติดมันก็คุ้มนะโอ้
โอ้
แต่สำคัญอ่ะ ที่เห็นเนี่ย พี่ดูตอนสงกรานต์เห็นแม่งติดอยู่ข้างบนเนี่ย6เส้นใหม่ ต่อจากปากช่อง ดูดิว่ามันจะไปออกไหน กิโลเมตรที่113โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาดิ ตาเปล่าสวยกว่า
ในกล้องเหมือนไม่มีอะไร
ในกล้องแบบธรรมดามาก ในโน้นเหมือนขึ้นเนิน แต่ในกล้องไม่รู้สึกอะไรเลย
เขายักษ์หลับแล้วเห็นไหมมีจมูกมีตามีปากเขานอน
นู่นนะ
เนี่ย
โมไอ อีสวย สวยจ้า
ตอนเช้าๆคงจะสวยมากเลยนะ เห็นเขียว
จึ๊ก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 
โอ้โหตรงนี้ยาวมาก เลาะเขาอ่ะ
ก็ ตรงปากช่อง ทางแคบอ่ะ ต่อจากโรงปูนอ่ะอุ้ยสวยนะเนี่ยอันนี้ก็สวย ฟ้าสีแสดในนี้ไม่ค่อยแสดเท่าไหร่ ในนี้แสดมาก ตาเปล่าโคตรแสดเลย รถเยอะนะ
เจอกันเด็ก
เริ่มตามกันมาทันนะ
โอ้ท้องฟ้า
ฟ้ากำลังโจไหว เหมือนอยู่เมืองนอกเลยว่ะต้นสนสองข้างวะ
อืม
ทางซูเปอร์ไฮเวย์เมืองนอก บนเขา ยังดีเนี่ยมาถึงเนี่ยมันยังไม่มืดอ่ะ มันยังมองเห็นความสวยงาม ถ้ามามืดกว่านี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนี่ย
มามืดก็ตึ๊บเลย
<laughs> มองสองข้างมืดตึ๊บ
มองไม่เห็นอะไรแล้วโอ้ยังมีความรู้สึกว่ามันต้องสว่างกว่านี้อีกหน่อยนึง
มองไม่เห็นอะไรเลย นิดนึงนิดนึง
เพราะนี่มันเริ่มมืดแล้ว
มัน
มันเริ่มมองเขาไม่เห็น
ก็ได้บรรยากาศนั่นไงนั่นไงหลวงพ่อขาว
อืม
วัดเทพพิทักษ์ปุณกัน
เอาซะไปทำสีเลย
มาเร็ววันนี้พาน้องแต้มไปปีนเขาหน่อย
บอกไม่ไหวนะ
เหมือนเตี้ยๆถ้ามองไกลๆโอ้เข้าไปใกล้ๆโอ้ my god <laughs> สวยขึ้นไปข้างบนก็สวย
แต่ทางสวย ทางเข้าไป เหมือนกับว่า เข้าไปยิ่งเห็นองค์พระยิ่งเห็นองค์พระอยู่
วิวก็สวย นี่มองเห็นหลวงพ่อขาว
อยู่ในแบบว่าในเขาเลย
แสงไฟส่องไกลๆ สะพาน เราอยู่เลนไหนวะเนี่ย อ๋อเรามาวิ่งเลน ขาออก ขาเข้ายังไม่เสร็จ อ๋อตรงนี้มีสะพาน
ไม่ได้ต่อเลย
น่า จะยังไม่เสร็จตรงนี้นี่เอง ก็ว่าอยู่ทำไมไม่เปิดสักที มันมีสะพานตรงนี้นี่เอง
สะพานข้างบนข้างล่าง
ข้างล่าง ทางอะไรวะ
สาวหอมไว้หน่อย
ว้าวว้าวว้าว
ท้องฟ้าในนี้เป็นสีฟ้าเลย
เหมือนอยู่บนยอดเขาอะ สวยปะ
รวมเอาเท่าไหร่
ว้าวว้าว เฮ้ยสวยจริง
เหมือนปลาโลมา
มีสัญญาณเหรอ
แม่ถามหนูเหรอ
สวยสวย
มันถามหนูได้ยังไง เออเอา2 โลเลยไหมล่ะ
สวย สวยสวยสวย
เอา
ยาวเหมือนกันนะเนี่ยสะพานตรงนี้
โอ้ยไฟฟ้าลงวันที่15มันบอกว่ามันจะอยู่
มันต้อง
ฮะ
สะพานนะ สะพานเพราะว่าหลังคาอยู่ตรงนี้ แต่มันมองเหมือนทางเรียบเลย
ไม่มีแค่เส้นแห้งแล้วแม่
หรือว่าอยู่บนยอดเขาอะ แต่ตรงเนี้ยมันก็เป็นร่อ
หมดแล้วเหรอตรงไหว
งถนนนะ แต่นู่นหลังคาเหมือนสะพานมากเลย
ไม่แกะหมดหรอ
อันนี้ข้างบนอันนี้ข้างบน
ถมดินเหรอ ยอดเขาเหรอ
ข้างบน
แต่มันเหมือนสะพานอะความรู้สึกเหมือนสะพานแต่ตรงเนี้ย มันดันมีดินไง เป็นร่องน้ำธรรมดาไง
เกาะติดเสาเกาะ
น่า จะถม
เกาะติดภูเขา
น่าจะถมสันเขาสันเขา
เกาะติดภูเขาเหรอ
สันเขา ไม่ใช่สะพาน ยาวไปยาวไป
มีงานลงปูนเห็นแล้ว
นี่นี่
ดูดิเหมือนอยู่ในหนังเรื่องอะไรเลยอ่ะ
ม องเห็นโรงปูนแล้วจ้า
หนังเรื่องอะไรที่มีพวกอะไรนะ
ไอ้นี่ไง เอลิต้า
พ่อ
ที่หนังหุ่นยนต์นะ
ใช่เหมือนหนังหุ่นยนต์อ่ะดูดิดูดิ
หนังหุ่นยนต์ที่สร้างจากขยะ
เออเนี่ยเหมือนเลยนะดูดิ
แล้วแม่เอาหม้อหุงเข้ามาข้างใน
โคตรเหมือนเลยอ่ะ
เอาเฮ้ยลงปูนได้แล้ว
ลงลูกอ่ะ
ช่องแคบลงปูนได้แล้วเอาม่วงเลย แอมโบเล
ถล่ม
ย
ถล่มเขาอีกลูกหนึ่งว่าต้องการทำถนน
แล้วมันหุงให้แม่ปะล่ะ เออ มันน้ำเยอะเกิน มันก็มีเส้นของมันอยู่
เนี่ย เอา
ตรงโน้นแล้ว
อันนี้กลับรถ เขาบอกชิดซ้ายเราก็มาชิดซ้ายโอเคแล้ว
เขากลับไปทางโน้น
อันนี้คือ พอออกหินกองเหรอ อันนี้ ต้องไปภาชี ไกลขนาดไหนไม่รู้ แต่ที่รู้ๆยังมืดตึบอยู่
ให้ถ่ายถึงไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันลองถ่ายไปกัน เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปถึงไหนเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะไกลหรือมันจะใกล้ ทางออกมีทั้งทาง ตรงคืออะไรอ่ะ
นี่ไงทางเลี้ยวเลี้ยวหน่อยหน่อย
ยังไงอ่ะยังไงอ่ะ ยังไปไม่ได้อ่ะเขาให้บังคับออกซ้าย หินกอง
อืม ยังไม่เสร็จ
ออกซ้ายตรงหินกอง อุ้ยถ้าขากลับ เหลือแค่นี้
ติด
ติดนะ ถ้าขากลับนี่เหลือแค่นี้ติดนะ น่าจะไม่ได้ติดธรรมดาด้วยนะ
อืม
น่าจะติดมากด้วย
เลือกเอาอะจะคนข้างล่างหรือจะข้างบน
เออ
ดวงดีดวงไม่ดี
เหลืออยู่เลนเดียวอ่ะ เหลืออยู่เลนเดียวอ่ะทางออกอ่ะน่าจะเอาเรื่องอยู่อ่ะ ไม่ก็นู่นเลย วนออกเมื่อกี้ ตรงที่กลับรถอ่ะวนออกฝั่งโน้นก่อน
ไม่มืดจัง
มันยังไม่เสร็จ
เนี่ยมันต้องวิ่งไปโน่นใช่ป่ะแต่มันยังไม่เสร็จ หาทางออกตรงนี้เหลือเลนเดียวนะครับ อยู่เลนเดียวนะครับดูซิว่ามันจะไปโผล่ตรงไหนนะครับ แต่ว่าพูดถึงว่า มันก็ถือว่า มาได้ไกลมาก มากมากเลย ด่านเก็บค่าผ่านทาง300 เมตร
อือฮึ ทำมันเสร็จก็ได้ตังค์นี่ยังไม่ทันจะเสร็จนะ จะพังแล้วยังไม่ได้ตังค์เลยอ่ะ อืม ก็ได้ไปปรับปรุงปรับปรุง
บ้านหินกองอำเภอภาชี แล้วเว้ยไปถึงภาชีจริงๆ ตรงไปใช่ไหม จะไม่ออกไหนวะ
เดี๋ยว ตรงได้เหรอ
ตรงได้แหละไปหินกองก็ได้
อืม
ถ้าข้ามไปภาชีน่าจะย้อนปะ
บ้านหินกองเอาตรงได้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว วิ่งไปวิ่งมาแล้วงงเนี่ย
คือ
ทางไหนทางออกทางไหนทางเข้า
นี่เขาก็ถามเหมือนกันนะ
แล้วไปไหนต่อ
ตามคุณตำรวจ
ก่อนราชสีมาไปฝั่งโน้นภาชีย้อนไป
อันนี้เราผิดแล้วใช่ไหม
เราก็ต้องตกไปนี่แหละตรงไปแหละ
นี่ว่าเราวิ่งธรรมดาแล้วใช่ไหมเนี่ย
มาลงทางธรรมดาที่เราวิ่งโผล่กันมา ตัดจากสระบุรีนั่นแหละคิดว่านะ เนี่ยทางเลี่ยงไป
พอยัง
แป๊บนึงอยากจะรู้ว่ามันไปถึงไหน
มีงานวัดนี่หว่า
งานวัดเหรอ
<laughs> ร้านอาหาร
ไม่แน่นะ
ร้านอาหาร
กรุงเทพตรงไป อันนี้คือ
ที่ทำการอะไรวะ
ลอดใต้สะพา
โอ้ยปตท500
น
เมตร
ห้องน้ำไหม
เข้าก่อนได้ไหม
ได้ครับ
ไปอีกก็ไม่รู้ว่า
อ่า
ผลลงไปต่อ
โผล่หินกองนั่นเอง โอเคนะถึงหินกองโอเคแล้ว
ได้ตั้งเยอะแล้วเราก็ไม่ติดด้วย แต่ไม่แน่กลับกันอ่ะถ้าขึ้นข้างบนอ่ะติดแน่นอน
ไม่ได้เดี๋ยว โผล่พหลเนี่ย
ถ้ามีข้างโน้น
ฝั่งนี้ก็น่าจะมีนะ เพราะว่าน่าจะเป็นจุดที่เราเคยมาประจำแหละ อุ้ย
ผมว่าเราขับตอนกลางวันแล้วกลับมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดูไม่ลำบากนะพี่เด็ก
อืม
เหมือนเราขับเที่ยวไปเรื่อยๆ
<laughs>
เข้ากรุงเทพ3-4 ทุ่มมันก็ปกตินะ
ใช่ แต่นี่มันยังไม่ใช่กรุงเทพเลย
พูดถึงไงแต่นี่มันก็ยังมี
มันก็ยังมืดอยู่
มันก็ยังแต่มันก็ยังไม่ใช่แบบว่าเหมือนว่า <laughs> มืดๆแบบไอ้นี่ไง
เออ ก็ยังมืดอยู่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหินกอง
มันก็ยังมีไฟมีอะไรที่เหมือนกับว่าเหมือนกับ
หมายเลข
แดงนะ
33จ้ะ โอเคนะ
พอยังเนี่ย
เอาไป